สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอลเซเว่นเอ็มครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับวันนี้จะมีอยู่ หก คู่ สาม มุมนะครับสำหรับวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับพบกับเอาส์บวกครับผมในเวลาสองทุ่มครึ่งครับคู่มาเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันเช่นเดียวกันเลยครับ ที เอส จี ออฟเฟนไฮม์ครับพบกับไบเยิร์นมิวนิกในเวลาสองทุ่มครึ่งครับคู่มาเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันเช่นเดียวกันเลยครับสตุ๊ตการ์ทครับพบกับบูรุเซียมินเชนกลัดบัคครับผมในเวลาสองทุ่มครึ่งคู่มานะครับเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันอีกแล้วครับผมไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับพบกับเอเบร์ไลป์ซิกครับผมณเวลาสองทุ่มครึ่งครับคู่มาเป็นลาลิกาสเปนครับอาราเวสครับพบกับกิตาเฟ่ครับณเวลาตีสองตรงครับคู่สุดท้ายเป็นเซเรียอิตาลีครับโตริโนพบกับเอซีมิลานครับณเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับ
โอเคครับ ขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball เซเว่น เอ็ม ครับ สามารถดูวิเคราะห์ดูดวง ดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับ หากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับ Ball เซเว่น เอ็ม ด้วยนะครับผม ไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผม
สำหรับคู่แรกของในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับระหว่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นพบกับเอาส์บวกเกมที่สามสิบสี่แล้วนะครับเกมล่าสุดเอาส์บวกเปิดบ้านแพ้ไปศูนย์ประตูหนึ่งครับในการเจอกันไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเหนือกว่าเยอะมากๆเลยครับชนะเจ็ดเกมจากสิบเกมล่าสุดถ้าทีมทางฝั่งไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับกุนซืออย่างชาบี้อลองโซครับจะไม่มีดาวรุ่งอย่างฟลอเรียนเวิร์ตครับผมที่มีอาการบาดเจ็บที่ต้นขาอยู่ตัวจริงยังอยู่กันครบเลยครับน่าจะ rotation เพื่อรักษาสภาพตัวหลักไว้ชิงยูโรปาลีกครับเขาจะมาในระบบสามต่อสี่ต่อสามครับโดยมีสามประสานอย่างโยนัสฮอฟมันกับปาทริกชิคครับผมแล้วก็มีอาร์มินอัลรีครับผมได้ล่าตะข่ายเกมในวันนี้ครับสำหรับทีมทางฝั่งอัลสบวกครับกุนซืออย่างเยสโทรูปครับข่าวดีจะได้ตัวของคริสเตียนยานคาชิตครับผมกลับมาจากการติดโทษแบนครับโดยที่เควินเอมบาบูครับผมยังติดโทษแบนอยู่ครับยังมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ห้ารายด้วยกันครับคาดว่าจะมาในระบบสี่ต่อหนึ่งต่อสามต่อสองครับโดยมีกองหน้าตัวคู่อย่างฟิลิปทิชครับผมแล้วก็เออร์เมดินเดมิโรวิชครับผมไล่ล่าสกอร์เกมในวันนี้ครับทางฝั่งอาร์เซนอลนะครับเจ้าบ้านจ่าฝูงยังไม่แพ้ใครเกมนี้เกมสุดท้ายแล้วครับที่ต้องหาชัยชนะเพื่อรักษาสถิติไว้ครับเกมล่าสุดไปเยือนฟาวเอฟแอลโบคุมครับถล่มคาบ้านไปห้าต่อศูนย์ครับฟอร์มล่าสุดร้อนแรงเกินคาดครับขนาด rotation ยังถล่มมาได้ห้าต่อห้าต่อศูนย์ครับทีมมีความมั่นใจสุดๆครับชนะสองเกมติดต่อกันเกมรุกดุดันครับยิงไปแล้วสิบสามเกมติดต่อกันในบ้านชนะห้าเกมจากหกเกมครับทีมเยือนไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้วครับเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้สตุ๊ตการ์ดไปศูนย์ต่อหนึ่งครับฟอร์มล่าสุดแพ้สี่เกมติดต่อกันเกมในเกมเยือนแพ้สามเกมติดต่อกันครับฟอร์มแบบแพ้มาอย่างเดียวเลยครับแนวโน้มเกมวันนี้ครับเจ้าบ้านต้องการชนะเพื่อรักษาสถิติไว้ครับสถิติไร้พ่ายทั้งฤดูเลยครับแม้ rotation ด้วยความมั่นใจของทีมที่บินสูงไปแล้วครับเกมรุกเนี่ยเต็มที่อย่างแน่นอนครับทีมเยือนไม่มีอะไรลุ้นแล้วครับคงลองแผนใหม่ๆครับและคงรับไม่มากคงลองแผนเปิดเกมสู้อย่างแน่นอนครับจบเจ้าบ้านชนะได้ไม่ยากเลยครับเป็นแชมป์ที่ไร้พ่ายแน่ๆครับผมสกอร์ที่คาดครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นชนะสามต่อหนึ่งครับฟันธงครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับส่วนคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับระหว่าง ที เอส จี ออฟเฟนไฮม์พบกับไบเยิร์นมิวนิกเกมที่สามสิบสี่แล้วนะครับเกมล่าสุดเนี่ยไบเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านชนะไปสามต่อศูนย์ครับในการเจอกันไบเยิร์นมิวนิกชนะหกเกมจากสิบเกมเหนือกว่าพอสมควรเลยครับถ้าทีมทางฝั่ง ที เอส ที เอส จี ออฟเฟนไฮม์ครับกุนซืออย่างเปริโน มาตาราโชครับน่าจะจัดทีมเหมือนเกมที่ผ่านมาครับโดยมีนักเตะบาดเจ็บอยู่สี่รายคือหน้าเดิมเลยครับถ้าว่าจะมาในระบบ สามต่อสี่ต่อสองต่อหนึ่งครับโดยหวังพึ่งคู่กองหน้าอย่างอิสราเบบูกับมัชมิเลียนไบเออร์ครับยิงประตูในวันนี้ครับถ้าที่ทางฝั่งไบเยิร์นมิวนิกครับกุนซืออย่างโทมัสซูเคิลครับปวดหัวพอสมควรครับแบบเกมรุกที่บาดเจ็บเยอะพอสมควรมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่เก้ารายด้วยกันครับโดยเฮร์รี่เคนลีรอยชาเน่แล้วก็จามามูเชล่าครับคาดว่าจะมาในระบบ สี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับโดยมีเอริกชูโปโมติงครับผมไล่ล่าสกอร์เกมในวันนี้ครับถ้าฝั่งนั้นนะครับเจ้าบ้านไม่น่าจะได้รู้อะไรแล้วครับถ้าชนะได้ก็ไม่น่ายิงประตูสองเกมครับเกมล่าสุดไปเยือนดามัสตัสถล่มไปหกต่อศูนย์ฟอร์มล่าสุดเนี่ยหกเกมล่าสุดชนะสามเกมเสมอหนึ่งเกมแพ้สองเกมครับสิบเกมหลังชนะสี่เกมแพ้ห้าเกมเกมฟอร์มออกมาแพ้ไปส่วนใหญ่เลยครับทีมเยือนต้องการชัยชนะเท่านั้นเพื่อรักษาอันดับที่สองเกมล่าสุดเนี่ยชนะวอล์ฟบวกไปได้สองต่อศูนย์ครับชนะหกเกมจากเก้าเกมครับเกมลีกเยือนไม่ชนะใครมาห้าเกมจากเจ็ดเกมฟอร์มยังคงพอฟัดพอเหวี่ยงยังอยู่ครับชนะแค่หนึ่งเกมจากสี่เกมครับเกมล่าสุดเนี่ยในน้องเกมวันนี้ครับเจ้าบ้านเปิดเกมรุกเพื่ออยากจะชนะครับทีมเยือนต้องการรักษาอันดับไว้ครับเกมนี้มารุกแน่นอนครับแบบต่อเนื่องครับว่าทีมเยือนเนี่ยชนะได้แน่ครับก็ได้คาดครับไบเยิร์นมิวนิกชนะสามต่อหนึ่งครับฟันธงครับรองไบเยิร์นมิวนิกครับส่วนคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับระหว่างสตุ๊ตการ์ทพบกับโบรุสเซียกลัดบัคนะครับเกมที่สามสิบสี่แล้วนะครับการเจอกันล่าสุดโบรุสเซียมินกลัดบัคครับผมเปิดบ้านชนะไปสามต่อหนึ่งครับในการเจอกันทั้งสองทีมชนะสี่เกมเสมอสองเกมถือว่าสูสีกันมากๆเลยครับสภาพทีมทางฝั่งสตุ๊ตการ์ทครับมีผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมอยู่ห้ารายด้วยกันครับโดยเกมนี้จะยึดเอาผู้เล่นในเกมที่แล้วมาในระบบ สี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับโดยมีเชรูชูราซี่ครับผมไล่ล่าทำประตูเกมในวันนี้ครับสภาพทีมทางฝั่งโบรุสเซียมินกลัดบัคครับผมจะมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สี่รายด้วยกันครับตัวหลักอย่างแฟรงค์โคโรนัทครับผมข่าวดีจะได้ตัวของมัชิมิเลียนโวเบอร์ครับผมกลับมารับตัวจริงฟิตกลับมาลงสนามได้ทันทีแล้วครับโดยเกมนี้จะยึดเอาผู้เล่นในเกมที่แล้วมาในระบบ สามต่อสี่ต่อสามครับโดยมีโทมัสซิวาคาร่าครับหน้าเป้าคอยทำประตูเกมในวันนี้ครับถ้าฝั่งแล้วนะครับเจ้าบ้านต้องการชัยชนะไล่ล่าอันดับที่สองตามอยู่สองคะแนนเท่านั้นครับเกมที่ผ่านมาไปเยือนอัลส์บวกเนี่ยชนะหนึ่งประตูศูนย์ครับฟอร์มล่าสุดชนะสองเกมติดต่อกันเกมรุกมีผลงานอันดับยอดเยี่ยมครับยิงไปแล้วสิบห้าประตูติดต่อกันเกมในบ้านชนะสองเกมติดต่อกันครับฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยครับชนะต่อเนื่องเจ็ดจากสิบเกมครับทีมเยือนไม่ต้องลุ้นเลยแล้วครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไปหนึ่งประตูหนึ่งครับฟอร์มล่าสุดเสมอสามเกมติดต่อกันไม่ชนะใครมาห้าเกมติดต่อกันเกมเยือนไม่ชนะใครมาสองเกมติดต่อกันฟอร์มเลวร้ายมากๆเลยครับชนะได้แค่เกมเดียวจากสิบเกมในน้ำเกมนี้ครับเจ้าบ้านเปิดเกมรุกเต็มที่หวังเป็นรองจ่าฝูงฟอร์มก็ร้อนแรงครับทีมเยือนฟอร์มห่วยมากครับและไม่มีเหตุจูงใจใดๆที่ต้องการชนะคงมารองทีมในรูปแบบที่ลองปรับดูครับเกมนี้ยังไงเจ้าบ้านก็ไม่น่าพลาดชนะได้อย่างแน่นอนครับสกอร์ที่คาดครับสตุ๊ตการ์ทชนะสามต่อหนึ่งครับฟันธงครับสตุ๊ตการ์ทครับส่วนคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับระหว่างไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตพบกับเอเบร์ไรซิฟเกมที่สามสิบสี่แล้วนะครับการเจอกันล่าสุดเอเบร์ไรซิฟครับผมเปิดบ้านแพ้ไปศูนย์ต่อหนึ่งในการเจอกันสิบเกมหลังสุดไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตชนะสี่เกมเสมอสี่แพ้สองครับเหนือกว่าพอสมควรเลยครับแล้วก็แพ้ยากด้วยสภาพทีมทางฝั่งไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับกุนซืออย่างดีโน่ท็อปมิลเลอร์ครับผมยังมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สามคนด้วยกันครับคาดว่าจะมาในระบบ สามต่อสี่ต่อสองต่อหนึ่งครับโดยมีอูโกเอกิกิเต้ครับผมเป็นหัวหอกพักบอลและจบสกอร์เกมในวันนี้ครับครับทีมทางฝั่งเอเบร์ไรซิฟครับกุนซืออย่างมาโกโรเซ่ครับผมจะไม่มีชื่อของซาเวียชลาเกอร์ครับที่มีอาการบาดเจ็บเพียงรายเดียวเท่านั้นครับข่าวดีจะได้ตัวของชาบี้ไซมอนครับผมกลับมาจากการพ้นโทษแบนมาในระบบ สี่ต่อสี่ต่อสอง โดยมีคู่ศูนย์หน้าอย่างเบนยามินเชสโกและก็รูอิสโกเบนดาครับไล่ล่าประตูเกมในวันนี้ครับทางฝั่งทัศนะครับเจ้าบ้านการันตีคว้าตั๋วไป เดอะคอนเฟอเรนซ์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเกมล่าสุดไปเยือนโบรุสเซียมินเชนครับผมกลัดบักเสมอกันไปหนึ่งประตูหนึ่งครับฟอร์มล่าสุดไม่ชนะใครมาสามเกมติดต่อกันในบ้านเนี่ยไม่ชนะใครมาห้าเกมจากแปดเกมช่วงหลังเสมอแพ้เป็นหลักเลยครับแต่เกมในบ้านยังแข็งแกร่งครับแพ้แค่สองเกมเท่านั้นเองทีมเยือนคว้าตั๋วไปเตะแชมเปี้ยนลีกได้แน่นอนแล้วครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเวเดอร์เบรเมนไปหนึ่งประตูหนึ่งครับฟอร์มล่าสุดเสมอสองเกมติดต่อกันชนะเจ็ดเกมจากสิบเกมลีกเกมลีกเยือนเนี่ยชนะสี่เกมจากหกเกมครับฟอร์มร้อนแรงมากเลยทีเดียวไม่แพ้ใครมาสิบเอ็ดเกมติดต่อกันแล้วครับแนวโน้มเกมวันนี้ครับเจ้าบ้านต้องการชัยชนะหรือเสมอเพื่อไปเล่นบอลยูโรปาลีกครับเกมนี้รุกเต็มที่แน่นอนครับส่วนทีมเยือนแทบไม่มีผลอะไรแล้วครับจะแพ้หรือชนะมาเล่นเต็มที่แน่นอนเพราะฟอร์มดีอยู่แล้วเจ้าบ้านเนี่ยแพ้ยากมากครับในบ้านเนี่ยแข็งแกร่งพอสมควรคาดว่ายังไงก็ไม่น่าแพ้ครับอาจจะมาเบียดชนะด้วยเพราะยังมีความมุ่งมั่นอยู่ครับสกอร์ที่คาดครับไอทัชแฟรงก์เฟิร์ตชนะสองประตูหนึ่งครับฟันธงครับไอทัชแฟรงก์เฟิร์ตครับแต่คู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลลาลิกาสเปนระหว่างอาราเวสพบกับเกตาเฟ่เกมที่สามสี่แล้วนะครับเกมล่าสุดเนี่ยเกตาเฟ่เปิดบ้านชนะหนึ่งประตูศูนย์ครับในการเจอกันเกตาเฟ่ไม่เคยแพ้กันมาเก้าเกมติดต่อกันแล้วครับแต่เสมอไปเจ็ดเกมครับโดยชนะสองเกมอาราเวสเนี่ยชนะหนึ่งเกมส่วนใหญ่จะเสมอกันครับคู่นี้สำหรับทีมทางฝั่งอาราเวสครับจะไม่มีชื่อของอเล็กซานดราเชราครับแข้งแนวรับที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่รูเบนดัวเต้ครับยังคงเป็นตัวสำรองไปก่อนครับเพราะเกมที่แล้วเล่นได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับคาดว่าจะมาในระบบสี่ต่อสามต่อสามโดยมีกีเก้กาเซียครับยืนหน้าเป้าไล่ล่าสกอร์สำหรับทีมทางฝั่งเกตาเฟ่ครับมีผู้เล่นบาดเจ็บถึงสี่รายด้วยกันครับที่เหลือเนี่ยจะจัดชุดใหญ่มาในระบบสามต่อห้าต่อสองครับโดยมีกองหน้าคู่อย่างไคเม่มาตาครับแล้วก็ควนมี่ราราชาครับผมโดยมีหลุยมินย่าเนี่ยล่าสกอร์สร้างสรรค์เกมจากแดนกลางในวันนี้ครับทางฝั่งทัศนะครับเจ้าบ้านตามทีมเยือนอยู่สองคะแนนครับแต่ไม่มีลุ้นเลยแล้วครับเกมล่าสุดไปเยือนจ่าฝูงเรอัลมาดริดโดนถล่มไปศูนย์ประตูต่อห้าครับฟอร์มล่าสุดไม่ชนะมาสองเกมติดต่อกันแต่เกมในบ้านยังไม่แพ้ใครมาสามเกมติดต่อกันในบ้านเล่นได้ดีครับแพ้แค่สองเกมจากสิบเกมล่าสุดครับผมทีมเยือนไม่มีลุ้นเลยแล้วครับเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้แอตเลติโกมาดริดมาศูนย์ประตูสามครับแพ้สามเกมติดต่อกันเกมลีกเยือนไม่ชนะใครมาเจ็ดเกมจากแปดเกมฟอร์มไม่ค่อยสู้ดีนะครับแนวโน้มเกมวันนี้ครับเจ้าบ้านไม่ต้องลุ้นเลยแล้วครับหวังทำอันดับให้ได้ดีที่สุดเกมนี้เปิดบ้านรุกเต็มที่เพื่อจะแซงทีมเยือนไปขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับทีมเยือนเนี่ยน่าจะมารับและรอสวนกลับครับแต่ฟอร์มแพ้รัวๆแบบนี้ช่วงนี้ประกอบเกมเยือนเนี่ยแทบจะหาชัยชนะแทบไม่ได้ครับชนะได้แค่ทีมบ๊วยเท่านั้นครับเกมนี้ยังไงก็โอกาสเจ้าบ้านชนะสูงมากครับสกอร์ที่คาดครับอาราเวสชนะหนึ่งประตูศูนย์ครับฟันธงครับอาราเวสครับสำหรับคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลเซเรียอิตาลีครับระหว่างโตริโนพบกับเอซีมิลานเกมที่สามสิบเจ็ดแล้วนะครับการเจอกันล่าสุดเนี่ยเกมล่าสุดเอซีมิลานเปิดบ้านถล่มไปสี่ประตูต่อหนึ่งครับเจอกันมาเอซีมิลานเหนือกว่าเยอะมากเลยครับชนะถึงหกเกมจากสิบเกมล่าสุดแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นเองครับถ้าทีมทางฝั่งโตริโนครับกุนซืออย่างอีวานยูริชครับผมจะไม่สามารถใช้งานนักเตะบาดเจ็บถึงหกรายด้วยกันครับซึ่งเป็นแต่หน้าเดิมๆเท่านั้นเลยครับคาดว่าจะมาในระบบสามต่อสี่ต่อหนึ่งต่อสองครับโดยสองกองหน้าอย่างอันโตนิโอซานาเบียสครับคู่กันกับดูวันซาปาตาครับล่าสกอร์ในวันนี้ครับถ้าที่ทางฝั่งเอซีมิลานครับกุนซืออย่างสเตฟานเปียรีครับจะมีชื่อของมาเตโอกาเบียสครับผมที่ติดโทษแบนอยู่จะมีผู้เล่นบาดเจ็บถึงสามรายด้วยกันครับตัวหลักอย่างรูเบนลอฟตัสชีครับคราวนี้จะได้ตัวของไมค์เมยงครับผมผู้รักษาประตูมือหนึ่งกลับมาเฝ้าเสา ประจำตำแหน่งได้อีกครั้งครับคาดว่าจะมาในระบบ สี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับโดยมีโอลิเวียโอลิวิเยชิรูดครับหน้าเป้าไว้พักบอลทางฝั่งทัศนะครับเจ้าบ้านไม่มีรู้เลยนะครับเกมล่าสุดไปเยือนเวโรนาชนะมาได้สองประตูหนึ่งครับฟอร์มล่าสุดไม่ชนะใครมาเจ็ดเกมจากสิบเกมครับเกมในบ้านเสมอสามเกมติดต่อกันไม่แพ้ใครมาห้าเกมแล้วครับผมทีมเยือนเนี่ยจบรองจ่าฝูงแน่นอนแล้วครับไม่มีผลอะไรแล้วครับเกมล่าสุดกลับมาชนะได้เปิดบ้านถล่มกายารีไปห้าประตูหนึ่งครับฟอร์มล่าสุดหลังหาชัยชนะไม่เจอหกเกมก็ปลดล็อกได้แล้วครับเกมเยือนเสมอสองเกมติดต่อกันแต่ฟอร์มเกมเยือนเนี่ยแพ้ยากเอาเรื่องเลยครับในน้องเกมวันนี้ครับเจ้าบ้านฟอร์มก็ดีครับไม่แพ้ใครมาหลายเกมแล้วครับคงคงเปิดเกมรุกสู้เต็มที่ไม่มีผลอะไรแล้วครับทีมเยือนเนี่ยแม้ช่วงหลังฟอร์มจะไม่ดีครับแต่เกมเยือนฟอร์มดีไม่แพ้ใครมาห้าเกมติดต่อกันแล้วครับชนะเยอะซะด้วยครับเกมนี้ไม่มีผลอะไรครับมาบุกสนุกสนานเฉยๆครับแน่นอนครับราคาเสมอชื่อชั้นทีมเยือนดีกว่าเยอะครับวางบอลทีมเยือนดีกว่าครับสกอร์ที่คาดครับเอซีมิลานชนะสองต่อหนึ่งครับฟันธงครับวางเอซีมิลานครับโอเคสการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากไปนี้ครับหากใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับการวิเคราะห์บอลสำหรับวันนี้ก็ขอจากเพียงนี้ครับสวัสดีครับผม